ท็อปรู้ไหมว่าแถวนี้ไม่มีศพเลยท็อปว่าเราจะรีวิวยังไง
ไม่รู้ครับ
มึงไง มึงจะเป็นศพให้กู
เอ้า
<laughs> มึงไงท็อป มึงจะเป็นศพให้กูไง
เอ้า
ไอ ดี เกม บัตรเติมเกม และระบบสุ่มของรางวัลมากมาย ต้องที่นี่ชิบะสโตร์ที่สุดของบริการเกี่ยวกับเกม ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
เอานะผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะผมผ่านมาหนึ่งวันที่เราไม่ได้ลงคลิปเลยก็เพราะว่าเรา ขี้เกียจ <laughs> บอกงี้เลยเหรอ โอเคครับผมก็ขี้เกียจนะเลยแบบไม่ได้ลงคลิปเลยมาแต่วันนี้ครับผมเราจะมาสุ่มกล่อง Trick or อุ้ยน่ารักจัง น่ารักจังเลย อุ้ยเราจะมาสุ่มกล่อง Trick or Treat นะผมถ้าจะดูคลิปผมคิดว่าต้องมีสาระบ้างผมถามว่า Trick or Treat คืออะไร Trick or Treat คือวัฒนธรรมนะครับผมของต่างชาตินะที่แบบว่าในฮาโลวีนนั้นเด็กๆจะเข้าไปเคาะประตูบ้านซึ่งเกมนี้ไม่มีประตูนะครับผมเคาะประตูบ้านและก็หลอกและตะโกนออกไปว่าสวัสดีครับท่านสมาชิก <laughs> ไม่ใช่ตะโกนไปว่า Trick or Treat นะครับผมฮะซึ่งจะมีสองทางเลือกก็คือผู้ใหญ่จะให้ช็อกโกแลตเด็กที่มา Trick or Treat นะครับผมฮะอ่าประมาณนี้กับอีกทางเลือกหนึ่งเลยก็คือเวลาที่เราไป Trick or Treat นะครับผมผู้ใหญ่ก็จะชักปืนออกมาแล้วก็พูดว่ามึงจะไปดีๆหรือจะให้กระสุนฝังที่หัวมึง แน่เป็นวัฒนธรรมที่น่ารักมากเลยนะครับผมสำหรับ Trick or Treat ฮาโลวีนนั่นเองฮะหวีดหลอนคืนฮาโลวีนนั่นเองครับผมปรบมือก่อนฮะ very good มากครับผมซึ่งมันมีกระทะด้วยนะครับผมเนี่ยผมอยากได้กระทะมากครับผมแล้วก็มีในส่วนของหน้ากาก แล้วก็กระเป๋านะครับผม แล้วก็เอ่อ หีบศพที่สำคัญคือมีชุดด้วยนะครับผมเราจะมาดูกันซิเอออย่างหนึ่งก็คือปีกมันเข้าแล้วนะครับผมปีกเข้ามาในรูปแบบของเอ่อ top up ระบบของการเติมเงินแล้วก็จะได้ของนั่นเองนะครับผมอันไหนวะเมื่อกี้อ่านี่ครับผมปีก <laughs> เติม สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเถอะเอ้ยกูนึกว่าจะแบบมาแลๆแต่ก็ดีครับผมอย่างนี้แหละ ก็ถือว่ายังดีกว่าเป็นกิจกรรมที่แบบต้องหมดไป สามพัน สี่พัน เพชรนะแบบนี้ผมว่าโอเคละ มันจะได้แบบเอ่อมีคนได้ใช้กันเยอะบ้างครับผมฮะ ใช่ไหมเราไม่ห่วงของอยู่แล้วเพราะว่าเราได้ฟรีนะครับผมฮะมาซึ่งกล่องราคาแค่ยี่สิบห้าเพชรนะครับผมถือว่าแพงไหมไม่แพงนะกล่องราคายี่สิบห้าเพชรเราสามารถแลกของได้ด้วยเช่นกันนะครับผมฮะเห็นไหมครับผมแลกได้ซึ่งทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมผมว่ากระทะนี้ กระทะดูนะครับผมเป็นของสีฟ้าฮะแต่ผมอยากให้คุณดูสิ่งสิ่งนี้ก่อนครับผมอันนี้คือสีทองนะครับผมสีทองคือระดับ legend ใช่ไหมผมฮะสีฟ้าคือระดับธรรมดาใช่ไหมระดับ normal ไหม เรียกว่า normal ไหมหรือว่า spe เออระดับ special ครับผมแบบพิเศษแต่ว่ามันก็ยังไม่ rare ใช่ไหมครับผมแต่ดู drop rate สีฟ้านะครับผม <coughs> drop rate หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วเหรอแต่ว่า drop rate สีส้มที่เป็นระดับ legend คือระดับตำนานก็คืออันนี้นะครับผมมีสูงถึง สองเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับผมแม่ จี เอ็ม เอ้ย จี เอ็ม เว้ย โถ่เอ้ยมาครับผมซึ่งเป็นของระดับฮาโลวีนเลยนะผมเป็นชื่อว่า Trick or Treat แล้วก็มีหน้ากากด้วยนะเฮ้ยไม่ใช่หน้ากากสิหน้า paint นะครับผมแต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งก็คือเอ่อหมวกนะครับผมผมไม่เข้าใจหมวกอย่างนี้อย่างหนึ่งก็ตรงที่แบบว่าเห็นภาพตรงนี้ไหมครับผมมันเป็นแบบนี้แต่ว่าพอเป็นหมวกจริงๆคือเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแปลว่ามันต้องเป็นขั้นๆของมันแน่นอนผมเป็นหมวกหนึ่งหมวกสองหมวกสามถูกไหมครับผมมาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยเราไปลองลุยกันเลยครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างฮะมาไปพูดพร่ำทำเพลงเปิดก่อนครับผมสิบกล่องเลยฮะรอบแรกครับผมได้โปรไฟล์มาแล้วก็ได้ร่มมาโอเคครับผมโปรไฟล์กับร่มนี้มันระดับกากใช่ไหมครับผมระดับสีม่วงซึ่งมันคือ drop rate สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอเคได้ก็ไม่แปลกเนาะมาครับผมต่อฮะปุ๊บยังไงได้บอร์ดมาอันนี้ก็ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่สนใจเท่าไหร่ครับผมมาต่อฮะปุ๊บปุ๊บกระทะมาหรือไม่ครับผมต่อฮะมาปุ๊บปุ๊บ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ออกไวโคตรขอบคุณครับ จี เอ็ม เฮ้ยนี่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จริงเหรอ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จริงเหรอเนี่ยเฮ้ยถามจริงโอเคครับผมเราแลกอะไรได้บ้างตอนนี้ตอนนี้เราแลกสิ่งที่เราแลกได้นะครับผมอันนี้เรามีแล้วเนาะอันนี้มีแล้วมีแล้วมีแล้วครับผมเราแลกสิ่งนี้ได้เนาะเอ้ยชุดตัวแรกไม่ได้ว่ะขอชุดก่อนแล้วกันมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บอุ้ยได้อะไรมาเนี่ยได้ได้แว่นตามานะครับผมแว่นตาคือหนึ่งในชุดปะคือหนึ่งเอาชุดแล้วกันปุ๊บครับผมตกลงเปิดไปแล้วกันนะครับผมใช้ทันทีไปด้วยฮะเรียบร้อยเปิดเลยแล้วกันปุ๊บชัวร์ครับผมหีบนั่นไงครับผมระดับ legend นะครับผมแต่ drop rate สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วขาดอะไรอีกบ้างครบแล้วยังเอ่อกระเป๋าใช่ไหมกระเป๋าเรายังไม่ได้นะครับผมโอเคกระเป๋าไปนะฮะแล้วก็ขาดหน้ากากนะครับผมสิบสี่อันสิบสี่อันเอาสุ่มแค่อันเดียวก็พอเนาะโอเคครบแล้วนะครับผมฮะแลกไปเลยเรียบร้อยฮะโอเคครบแล้วนะครับผมสำหรับชุดใหม่อ่าครับผมเราจะมาดูกันก่อนนะผมว่ามีอะไรบ้างใช่ไหมผมเมื่อกี้มีกระเป๋านะครับผมอ่ะกระเป๋าหนึ่งก่อนแล้วกันกระเป๋าหนึ่งอุ้ยกุ๊กเล็กๆน่ารักนะครับผมสไตล์กุชชี่นะฮะ <laughs> น่ารักไหมอันนี้เป็นกระเป๋าหนึ่งครับผมเป็นแนวฮาโลวีนผมก็สวยดีเนาะช่วงนี้ก็ใกล้ฮาโลวีนแล้วผมฮาโลวีนก็คือวันที่สามสิบเอ็ดนะครับผมผมไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรดีเหมือนกันฮะว่าจะทำคลิปแบบ special ฮาโลวีนเหมือนกันครับผมมากระเป๋าสองครับผมเป็นกะโหลกใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับผมเป็นหน้าผีนะครับผมเป็นไงสวยไหมตาเหลือกเลยนะครับผมกระเป๋าสองฮะแล้วมาดูกระเป๋าสามกันนะครับผมโดยส่วนตัวแล้วกระเป๋าสามจะเป็นยังไงนะฮะมาดูกันเออกระเป๋าสามครับผมบลูคแล้วก็มีทางชี้ว่า hell นะครับผม hell แปลว่านรกนะครับผมเห็นไหมฮะมันจะมีคำว่า hell อยู่นะครับผมอ่า hell แปลว่านรกแล้วก็มีมีแบบมือชี้นิ้วอยู่ครับผมนรกไปทางนู้นทางนี้เหรอทางนู้นทางนี้เหรอทางนู้นทางนี้เหรอนี่ครับผมแบบนี้แต่ว่าเป็นแนวเหมือนคล้ายๆกับงาน carnival อะไรพวกพวกนี้มากกว่านะครับผมแต่ว่าก็สวยดีนะครับผมเห็นไหมฮะแต่สังเกตดูดีๆนะครับผมเดี๋ยวผมถอดกระเป๋าก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะไม่เห็นภาพ คือเราไม่เห็นอะไรใช่ไหมครับผมแต่ว่าพอเราใส่กระเป๋าสามนะครับผม สังเกตดูดีครับผมมันจะมีในส่วนของเออ เชือกโยงอยู่ด้วยนะครับผมโยงกับแขนไว้นะเห็นไหม โยงกับแขนแล้วก็ลูกโป่งไว้นะครับผมซึ่ง อ่า มันโยงไว้ทำไมวะ โยงไว้ทำไมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเห็นไหมครับผมเป็นเชือกเชือกอยู่นะเห็นไหม เออแปลกดีนะครับผมก็แต่ว่าก็สวยดีครับผมและอีกอย่างหนึ่งก็คือ กระทะใช่ไหมกระทะเดี๋ยวดูกระทะหน่อยสิ กระทะผมชอบแต่ว่าถึงแม้ว่ามันจะถือหน้าล็อบบี้ไม่ได้ก็เถอะนะครับผม นี่ครับผมกระทะฮะ กระทะ ข้างหลังนะครับผมข้างหลังเป็น pumpkin นะครับผมเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรวะ pumpkin ฟักทองอ่าข้างหน้านะครับผมดูปุ๊บเป็นเปิดออกมาเป็นกะโหลกเหมือนกันนะครับผมเป็นเป็นธีมฮาโลวีนนะครับผมก็สวยดีนะ ต่อมาก็จะมาดูในส่วนของเอ่อชุดนะครับผมฮะเป็นชุดแนวเอ่อโครงกระดูกนะครับผมฮะเป็นฮาโลวีนนั่นเองมี headphone มีหูแมวอ่ารองเท้าค่อนข้างสวยมากเหมือนเอ่ออะไรวะ Air Jordan ไหมเหมือน Air Jordan ไหมครับผมแต่ว่ามีปีกติดนะครับผมเป็นแบบ <laughs> สัญลักษณ์เกม Terraner เลยครับผมเป็นรองเท้าติดปีกนะครับผมเออเป็นยศยศใน Terraner ใครเคยเล่น Terraner บ้างครับผมเป็นแบบนี้เลยฮะเป็นรองเท้าปีศาจติดปีกครับผมซึ่งผมเล่นสูงสุดก็รองเท้าบูท <laughs> แค่นั้นแหละฮะเล่นไม่ถึงเท่านั้นเลยครับผมมา ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเอ่อเซตนี้นะครับผมอ่ะผมเชื่อว่าหลายคนเอ่อสงสัยในส่วนของหัวมากนะครับผมว่าเฮ้ยพี่พี่ยังไม่พาไปดูหัวนั้นเลยหัวนั้นเป็นยังไงคุ้มหรือเปล่าสวยหรือเปล่านะครับผมมาเราจะไปดูกันนะครับผมก็คือในส่วนของหัวเอ่อหาก่อน หัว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 หมวกสิเออมันเป็นหมวกนะครับผม หมวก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  อ่าหมวกนี้นะครับผมโอเค หมวกหนึ่งเป็นแบบนี้ครับผมเป็นหมวกกันน็อกฟิโน่เลยนะครับผม <laughs> หมวกกันน็อกฟิโน่ แล้วก็หมวกสองนะครับผมจะมีฟันงอกออกมานิดนึงนะครับผม เฮ้ยไม่ใช่สิหมวกศูนย์นะครับผมไม่ใส่อะไรเลยจะเป็นอย่างนี้เออพอใส่หมวกหนึ่งก็จะมีฟันงอกเข้ามาอย่างนี้ครับผมเป็นอุ้ยน่ากลัวว่ะดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับผม แล้วก็หมวกสองนะครับผมเออเป็นกะโหลกขึ้นมาครึ่งหน้าครับผมส่วนหมวกสามนั้น เป็นหัวกะโหลกเต็มๆเลยนะครับผมเป็นไง สวยนะสวยนะแต่ว่าหมวกสี่ไม่มีเหรอวะ เอาแล้วผมขณะนี้เวลาเอ่อตีสามแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวอะไรนั้นท็อปรู้ปะวันนี้พี่จะมารีวิวอะไร
ไม่รู้ครับพี่
พี่จะมารีวิวในส่วนของเอ่อหีบศพเว้ยท็อปรู้ไหมว่าแถวนี้ไม่มีศพเลยท็อปว่าเราจะรีวิวยังไง
ไม่รู้ครับ
มึงไงมึงจะเป็นศพให้กู
เอ้า
<laughs> มึงไงท็อป มึงจะเป็นศพให้กูไง
เอ้า
มึงว่ามึงจะออกคลิปนี้แค่หนึ่งนาทีเท่านั้นเว้ยแต่กูปลุกมาถึงปลุกมึงตอนตีสามมึงคิดยังไงวะท็อป
พี่เรียกผมมาแค่นี้เนี่ยนะ
เออนี่แหละท็อป หนึ่งนาทีไงก็หนึ่งนาทีก็มีค่าไงท็อปถึงมันจะตีสามก็เถอะมาท็อปพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
ฝากให้ให้ฝากช่อง สิบวินาที
ฝาก ฝากช่อง Cosmo เอ็กซ์ ทู ด้วยนะครับ
ทำอะไรทำอะไรคอนคอนโมเอ็กทูทำอะไร
stream เล่นกับคนดู stream Among เล่นกับคนดูหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปครับ
ทุกวันไหมทุกวันไหม
ทุกทุกวันครับ
ขี้โม้ไอ้ท็อปมึงอ่ะกูไม่เชื่อทุกวัน มึงจงตายไปแล้วท็อปนี่
อ้อ
เราจะมาดูหีบศพกันนะครับผมหลังจากที่ท็อปตายนะหลังจากที่คอสโม เอ็กซ์ ทู ตายนะครับผมฮะอ่าผมโปรโมทให้มันหน่อยครับผมมันอุตส่าห์มาเสียสละตีสามให้เราแล้วนะครับผม นี่ครับผมเรามาดูหีบศพกันนะฮะ
อ้าวตาย
นี่หีบศพนะครับผมโคตรสวยเลยเป็นเออเรืองแสงเป็นวิญญาณออกมาด้วยนะผมเป็นอ่าฟักทองนะครับผมฮะก็แค่นี้เลยครับผม <laughs> ไอ้ท็อปกูลือแค่นี้แหละ
พี่เรียกผมมาแค่นี้นี่นะ
ไปนอนต่อไปมึงอะท็อปบ๊ายบายครับผมคลิปนี้ฮะบ๊ายบายฮะ
อ้อ